สวัสดีครับผมกอล์ฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับก็คลิปนี้นะครับเดี๋ยวเรามาปิดท้ายกันกับเย็นวันนี้กันนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นล้อ enkei นะครับอยู่ในซีรีส์ของ SC 49นะครับล้อตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวที่ผม turn มาแล้วก็ลูกค้าหลายท่านยังไม่เคยเห็นล้อ enkei เป็นยังไง อย่างเนี้ยมันเป็น enkei แท้ของเขาที่เขาผลิตมาขาย นะครับคือ enkei ผลิตเองปกติถ้าคุณใช้ล้อเดิมอะไรคุณพลิกหลังล้อดูคุณจะเห็นตา enkei นั่นคือ enkei เขาเป็นผู้ผลิตให้กับแบรนด์อื่นๆถูกไหมครับก็คือผลิตหมดใครมาจ้างเขาเขาผลิตให้ อันนี้เขาขายเองผลิตเองตีตาออกมาเป็นแบรนด์เขาเอง enkei นะครับตัวนี้อยู่ใน SC49 นะครับที่ขอบล้อเขียนเลย enkei นะครับรุ่น Tuning นะครับ enkei Tuning ตระกูลนี้นะครับมีชื่อนะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกัน นะครับมาดูหลังล้อ นะครับตัวนี้นะครับเป็นล้อขอบ 17 นะครับกว้าง 7 นิ้วครึ่งนะครับออฟเซ็ตอยู่ที่ 42 นะครับพวกล้อดีๆจะมีบอกรายละเอียดไว้ครบนะครับ ก็คือว่า มันจะบอกชัดเจนนะครับว่าความกว้างเท่าไหร่ขอบเท่าไหร่ออฟเซ็ตเท่าไหร่อะไรนี้บอกไว้หมดนะครับลูกค้าท่านใดสนใจเปลี่ยนทักมาได้นะ ประหยัดงบลงกว่าไปเบิกใหม่หลายตังค์นะครับผมบอกได้เลยถ้าเบิกใหม่นี่วงหนึ่งก็มี 4-5 พันนะครับถ้าเป็นล้อดีๆขอบใหญ่ๆนะครับของเก่า turn ได้นะ ร้านเราชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ นะครับตั้งอยู่พระราม2บางขุนเทียนนะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเล 21 หรือ 21 มา 200 เมตรที่ถนนใหญ่นะครับไม่ต้องเข้าซอยนะ ถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับจากคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะ เดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่นะครับจากคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ